สวัสดีครับผมพี่น้อง คลิปนี้มีเทคนิคดีๆครับผม มาฝากพี่ฝากน้องครับ วิธีเปลี่ยนกรองโซล่าแบบบ่ต้องใส่เครื่องมือหลายครับผม ใส่ไขควงครับค้อนครับผม ตอกเลย นี่ครับ นี่ครับผมออกง่ายๆครับผม
ตันบ่ครับ
นี่ครับของใหม่หมุนใส่เลยครับผม บิดแค่พ่อเน่นกับพ่อครับผม
บ่มีแห้งบิด
ถ้าเกิดบางคนบ่ฮู้เอาครีมล็อกโซ่มาบีบพี่น้อง แตกเลยครับผม เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่เด้ เอามือบิดอย่างเดียวพอแล้วครับ นี่ครับ แยกน้ำมันไหลลมครับผม
เอาไปสตาร์ทเลย
เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องครับ